เลิกงานมาค่ำมาแลงมาก็หาข้าวให้ไก่กินพี่น้องเอ้ย กิจวัตรประจำแลง เอาข้าวให้ไก่ให้กากินเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันก็อยู่เบิดมื้อบ่ได้กินข้าวกินน้ำ ก็ต้องเกือข้าวเกือไก่ซะก่อนพี่น้อง เกือไก่เกือหยังให้มันเรียบร้อยเนาะครับ จั่งหาเฮ็ดแนวอื่นเนาะครับ นี่ล่ะไก่เลี้ยงไว้ก็บ่หลายตัวดอกพี่น้อง เลี้ยงไว้พอได้ฟังเสียงมันขัน เพื่อเวลานั่นก็อาจบ่มีแนวกินก็อาจเป็นไปได้ ก็สิต้มก็ได้พี่น้อง นี่ล่ะเลี้ยงมันไว้ พอได้ให้อาหารให้หยังมันเนาะครับพี่น้อง หว่านข้าวให้มันหลายตัวอยู่ มีทั้งไก่โจนไก่แม่เลี้ยงไว้ พอได้ฟังเสียงมันนี่ล่ะพี่น้อง เอากินซะไก่ เดี๋ยวสิไปเก็บผ้าเก็บแพรกันบัดนี้ จากนั้นก็ไปเก็บผ้าพี่น้อง เก็บผ้าที่แม่บ้านเพิ่นตากไว้ บ่เก็บบ่ได้แล้ว เก็บกลับมาเพิ่นก็จ่มให้ว่าบ่เก็บผ้าเก็บแพร ก็ไปหาเก็บผ้าเก็บแพรกันพี่น้องเนาะ ไปเก็บให้มันเรียบร้อยซะก่อนพี่น้อง น้องเป๊ปซี่เพิ่นก็มายืนเบิ่งนำ พ่อไปไสเพิ่นก็ตามก้นพ่อไปตลอด น้องเป๊ปซี่ก็ได้ เพิ่นก็เป็นหมาแสนรู้เด้ครับนั่นน่ะ หมาแสนรู้ พ่อเก็บผ้าเก็บแพรเพิ่นก็นำก้นพ่อมาตลอดเลยครับ ไปลูกไป เข้าบ้าน โอเค เฮ็ดแนวแซ่บๆให้กินเด้อมื้อนี้เด้อ อยากกินแนวแซ่บๆแหม เฮ็ดให้กินเด้อ บ่ยาก บอกเมนูมา ได้กุ้งมาแหมอ้าย นี่ มีเมนูกุ้งไหม สิเฮ็ดหยังกินกุ้งให้แซ่บวะ ว่ามาดู ห่วย กุ้งก็ตำป่นซั้นแหล้ว มันถึงแซ่บแหมน้อง ได้กัน เดี๋ยวอ้ายจัดการให้เด้อ รอท่ากินเด้อน้องเด้อ กราบสวัสดีพี่น้องเฟซบุ๊กแฟนเพจชาวเรียวทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้ผมก็ได้มาเป็นเชฟเนาะครับเนาะ เป็นเชฟเต็มที่แล้วครับพี่น้อง เพราะว่าหนึ่ง ความตั้งใจของผมก็อยากเป็นเชฟพี่น้อง อยากเป็นเชฟ อยากเป็นเชฟที่ดี เป็นเชฟที่สามารถเฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้ เฮ็ดให้คนกินได้ ก่อนอื่นหนึ่งผมสิแนะนำเจ้าของนะครับเนาะ ผมก็ไอ้เชษฐ์นะครับ ชื่อผมก็ไอ้เชษฐ์ ผมไปติดต่อกับเชฟกระทะเหล็กไว้แล้วพี่น้อง ว่าผมมีโอกาสผมสิเข้าไปในรายการเชฟกระทะเหล็ก ก็ <coughs> พี่น้องทุกคนก็เบิ่งผมเชียร์ผมเป็นกำลังแรงใจผมด้วยนะครับเด้อ ว่าผมสิสามารถไปในเชฟกระทะเหล็กได้บ่พี่น้อง นี่แหละครับ ตอนนี้ผมก็ เอาผ้ากันเปื้อนแบบธรรมดาไปก่อนพี่น้อง ผมอยากได้ผ้ากันเปื้อนที่แบบมีโลโก้ของเชฟกระทะเหล็ก พี่น้อง รอติดตามนะครับเด้อ ว่าผมสิได้เป็นเชฟมือหนึ่งของโลก หรือว่าเป็นเชฟมือหนึ่งของเชฟกระทะเหล็กหรือไม่ รอติดตามครับพี่น้อง การที่เป็นเชฟมันต้องทำเวลาครับพี่น้อง ทำเวลาทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเฮาบ่ทำเวลาปุ๊บ เฮาก็สิบ่ทัน เฮาก็สิบ่สามารถทันเวลาได้ ก็ตอนนี้ผมก็เร่งเต็มที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็นึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปผมสิมีเมนูพี่น้อง ตำกุ้งหรือว่าย่างกุ้งพี่น้อง นี่แหละครับเมนูผมนะครับ ย่างกุ้งหรือว่าตำกุ้งป่นพี่น้อง รอติดตามนะครับเด้อ ไปพี่น้อง ไปกัน เหล็กปิ้งพี่น้อง เหล็กปิ้ง ดูซิว่าผมจะทำทันเวลาไหมครับ ไปพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง ทำเวลาครับ ย่างกุ้ง ย่างกุ้งให้มันสุกนิดนึง ทำเวลาแป๊บนึงครับ พอดีเฮาต้องเฮ็ดให้มันทันเวลา ทันเวลาการที่เฮาสิเป็นเชฟ เฮาต้องเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างทันเวลาพี่น้อง ไฟก็บ่แฮง นี่ครับพี่น้อง กุ้งของเฮาก็เริ่มสิสุกแล้ว มั่นใจครับ ผมมั่นใจต้องทันเวลาแน่นอนครับ ทันเวลาแน่นอนครับ เพราะว่าเขาให้เวลาผมมาแค่ 2 นาที ต้องทำกุ้งให้เสร็จภายใน 2 นาที